ดูความคืบหน้าครับการจับกุมหัวหน้าการ์ดคณะราษฎรนะครับสองห้าหกสามคือว่าล่าสุดนะฮะเมื่อคืนนี้ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีก็มีการควบคุมตัวดำเนินคดีข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งหกนะครับที่สภ.เมืองแล้วนะครับ ดูฮะตำรวจชุดสืบสวนนครบาลได้มีการควบคุมตัว นายปิยรัตน์หรือว่าโตโต้จุงเทพนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะอดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ เขตหนึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าการ์ดคณะราษฎรสองห้าหกสามที่ว่าจับกุมตัวได้ที่บริเวณลานจอดรถ ตลาดสนามหลวงสองริมคลองทวีวัฒนาแขวงทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครครับ ก็ถูกส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีดำเนินคดีตามมาตรานะครับของหมายจับศาลอุบลราชธานีเนี่ยนะครับลงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสาม มาตราหนึ่งหนึ่งหก เมื่อมาถึงก็ได้มีการควบคุมตัวเข้าไปบริเวณห้องควบคุมชั้นล่างของสถานีนะครับซึ่งก็มีทีมสอบสวนนำโดยพันตำรวจเอกภัทรพลโพธิอาจนะครับผู้กำกับการสภ.เมืองอุบลราชธานี หัวหน้าทีมมารอรับตัวเลยนะฮะเพื่อที่จะ ทำบันทึกรับมอบตัวจากชุดสืบสวนที่นำมาส่งนะฮะ ขณะเดียวกันแล้วนะครับสมาชิกกลุ่มคณะอุบลก็ได้นำหมูกระทะเนี่ยมากินกันแล้วก็กางเต็นท์นอนรออยู่ที่บริเวณหน้าเสาธงชาติของสถานีด้วย แล้วก็พากันนะครับกรูกันเข้ามาในสถานีฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาการได้มากันนะครับให้อยู่เฉพาะพื้นที่รับแจ้งความ ซึ่งก็อนุญาตให้ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน และว่าที่ร้อยตรีฉัตรชัยหรือว่าทนายแชมป์แก้วคำปอดแกนนำคณะอุบลปลดแอกเข้ามาพูดคุยกับนายปิยรัตน์หรือว่าโตโต้นะฮะ
ส่วนคนอื่นเนี่ยเขาให้รออยู่ข้างนอกตัวอาคารนะคะ แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมยืนยันจะปักหลักอยู่บริเวณที่รับแจ้งความ พร้อมกับนำอาหารเป็นพิซซ่า มานั่งวงตั้งวงล้อมกินกันด้วยนะคะ ส่วนด้านหน้าสถานีเจ้าหน้าที่ก็ยังคุ้มกันอยู่นะคะ ไปนำแผงเหล็กนำมาปิดกั้นบริเวณทางเข้าออก ไม่อนุญาตให้ทั้งรถของผู้ชุมนุมหรือว่าประชาชนที่เข้ามาแจ้งความเรื่องอื่น ใดๆก็ตามเนี่ยค่ะ ยังไม่ให้เข้ามาที่สถานีโดยให้ไปจอดที่ลานจอดรถที่อยู่ห่างออกไปนะคะ